คงทานนะนะ เพียงแต่ว่า อยากให้ทุกร้านเนี่ยช่วยกันปรับปรุง
ก็เป็นห่วงค่ะ แล้วเรื่องของสุขอนามัยของคนที่รับประทานอาหารที่นี่ก็ความสะอาดเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ
ขอไปท่านผู้ชมก่อนเลยนะคะนำเสนอข่าวนี้ในช่วงเวลาอาหารเที่ยง แต่เมื่อวานนี้ฮือฮามากค่ะภาพที่ถูกแชร์ออกมาในช่วงเย็นหนูไปไต่อาหารในสโมสรรัฐสภาเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ศูนย์อาหารไปเจอภาพนี้ค่ะน่าตกใจมากกว่า
วิ่งกันเต็มเลยเหอะถ้าว่าอย่างนั้นนะนะ
ค่ะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าหนูเป็นสิบตัวเลยนะคะวิ่งอยู่ในห้องครัวแทบจะทุกร้านวิ่งแบบไม่กลัวคนด้วย
อืม
แล้วก็ไปดูด้วยว่าสาเหตุมาจากไหนสาเหตุเพราะว่าด้านหลังศูนย์อาหารเนี่ยค่ะเป็นกองขยะที่เตรียมทิ้งของรัฐสภาเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแหล่งรวมของหนูลามมาถึงศูนย์อาหารด้วย นับสิบตัวแบบนี้ค่ะ และแน่นอนว่าจากภาพเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราตามไปพูดคุยกับคุณป้าเจ้าของร้านมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นมาต่อไปคนที่มาซื้ออาหารจะไว้ใจอาหารร้านป้าได้ยังไง
นั่นสิครับ
ฟังเสียงของเจ้าของร้านค่ะ
สะอาดว่าเช้ามาแล้วเช็ดเย็นมาแล้วก็เช็ดแล้วก็ฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ย เออเสียใจที่ว่าเราพยายามปิดทุกรูที่เขาแทะออกมานะไม่ใช่ไม่ปิด เพราะข้างหลังนะมันเป็นที่อยู่ของหนูเลยห้องห้องเก็บขยะเนี่ยโหตอนเย็นวิ่งให้ให้เกิดเลย มันเข้าตามท่อตามที่ที่ป่องป่องป่องไว้เนี่ยดูดควันอ่ะแล้วก็บนเพดานก็มี
ป้าบอกเสียใจนะคะภาพที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยไปหลังร้านพอดีไม่มีคนเฝ้าหน้าร้านแต่เมื่อกี้นี้จะเห็นภาพนะคะที่เป็นรูป้าเนี่ยบอกว่าพยายามจะกำจัดหนูเอาต้นหอมไปโรยให้มีกลิ่นฉุนพยายามจะปิดช่องที่หนูเข้ามาแต่สุดท้ายเนี่ยป้องกันไม่ได้จริงๆก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นอีก
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์อาหารในสโมสรรัฐสภาเช้าวันนี้ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเงียบเหงาเลยจริงๆวันนี้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าข้าราชการหลายคนย้ายไม่ทานที่นี่ไปทานที่โรงอาหารเล็กที่อยู่ด้านหลังรัฐสภาแทนยังไม่มั่นใจกลัวเจออาหารที่ปนเปื้อนหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าถาดไหนมีหนูมาแทะมาอะไรหรือเปล่าร้านที่เกิดเหตุร้านคุณป้าเมื่อสักครู่ก็ปิดบริการชั่วคราวไปก่อนด้วยช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจากนี้ไปจะทำยังไง
อืม
ลงความเห็นกันว่ารัฐสภาควรจะมีการทำความสะอาดทั้งใหญ่ค่ะเพราะว่ามีขยะตกค้างเยอะมากท่อระบายน้ำก็อุดตันนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่จากสำนักสิ่งแวดล้อมและสำนักการแพทย์รัฐสภาเนี่ยไปตรวจสอบระหว่างตรวจไปเจอนี่ค่ะคุณภาสิทธิ์
ตัวใหญ่กว่าหนูเยอะเลย
ใช่ค่ะ หลุดเข้ามาด้วยภายในบริเวณสโมสรรัฐสภานะคะ
อ่า
ทีนี้จากนี้ไปแก้ปัญหายังไงเบื้องต้นก่อนเลยทางสำนักงานเขตดุสิตค่ะจะเพิ่มช่วงเวลาการเก็บขยะออกจากรัฐสภาให้ถี่ขึ้นส่วนจะต้องถึงขนาดปิดปรับปรุงไหมก็ต้องนำข้อสรุปไปหารือกันอีกขณะที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้สั่งการให้สำนักการแพทย์รัฐสภานำสารเคมีมาฉีดพ่นแล้วก็จะอบรมร้านค้าต่างๆให้ดูแลรักษาความสะอาดและจะเร่งซ่อมแซมปิดช่องไม่ให้หนูเข้ามาได้อีกค่ะ
นี่แหละฮะบรรยากาศ เมื่อวานนี่คือฮาในโลกออนไลน์พอสมควรนะฮะมาถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ